เฮ้ย เฮ้ยพลาดแล้วอย่า เดี๋ยวกูเบรกครับ
มันทับมันก็จะกอกแกกกอกแกกถ้ามันเป็นงั้นก็ไม่ปลอดภัยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยพอถ้ามันเยินขึ้นมันก็ทำให้รถพังรถล้มใช่เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
เส้นนี้ไปเนี่ยตรงสะพานนู่นน่ะล้มกันบ่อยแล้วพวกฝาท่อเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐานนะเอียงนะเวลาฝนตกมันจะลื่นทันทีเลยฝนไม่ตกก็ลื่นอยู่แล้ว
อยู่ดีมันก็มีการกระเด็นขึ้นมาหรือฝาท่อชำรุดแล้วมีรถตกลงไปเวลามีรถวิ่งผ่านไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันวันละหมื่นคันความสึกหรอมันเกิดขึ้นได้ง่ายมันก็เลยกลายเป็นปัญหาอย่างที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ ฝาท่อระบายน้ำที่มันมาโผล่ตรงกลางถนนได้เนี่ยเราต้องนึกถึงว่าสมัยก่อนนะครับการออกแบบถนนการออกแบบการระบายน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการวางไว้แล้วเรียบร้อยแต่ทีเนี้ยในปัจจุบันเองเนี่ยเรามีการขยายถนนขยายเส้นทางต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการระบายน้ำมันต้องมาตามการที่เราจะไปหาที่เชื่อมระบบระบายน้ำข้างล่างที่อยู่ใต้ถนนเองเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเจาะหรือเพิ่มเติมที่มันโผล่มาตรงกลางเส้นทางถนนบ้างเช่นกันมันก็เลยทำให้เราเจอว่าทุกๆระยะกี่เมตรที่มันมีมาตรฐานในการกำหนดอยู่ว่ามันต้องมีการติดตั้งฝาท่อระบายน้ำเอาไว้เนี่ยนะครับมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆตามบางเส้นทางเพราะว่ามันไม่มีที่ไปละจริงๆต่างประเทศมันก็มีปัญหาคล้ายๆกับเรานะว่าอยู่ดีฝาท่อไปอยู่บนถนนก็มีเพราะว่าผังเมืองหรือการที่อยู่อาศัยมันโตขึ้นตามเขตที่มันเป็นเมืองจริงแต่ต่างประเทศเองเขามีข้อดีอยู่อย่างคือเรื่องของการ maintenance การดูแลรักษาเขาอาจจะไม่ต้องรอให้มันจนพังก่อนที่จะทำให้มันเกิดอุบัติเหตุ ด้วยโครงสร้างมันเองตัวฝากับตัวบล็อกเป็นเหล็กแต่โครงสร้างที่รองรับฝาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการใช้อย่างเช่นพวกยางมะตอยนะครับอาจจะผสมแล้วก็หยอดไปตรงรอยเนี่ยบางพื้นที่เขาจะมีการใช้ซีลยางที่เป็นยางสำเร็จเพื่อที่ให้มันอยู่นิ่งสนิทแล้วก็เรียบกับพื้นผิวแล้วเพราะว่าถ้าเราทำพอดีเกินเสร็จปุ๊บเนี่ยอากาศร้อนหรืออุณหภูมิเปลี่ยนวัสดุที่เป็นเหล็กเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนรูปอยากขยายหรือหดอันนี้ก็จะอันตรายในรูปแบบนึง ก็ถ้าเป็นประเด็นหรือปัญหาที่อาจจะเป็นตามข่าวที่เราเจอว่ามันอยู่ดีมันก็มีการกระเด็นขึ้นมาหรือฝาท่อชำรุดแล้วมีรถตกลงไปต่างๆเนี่ยในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีสภาพสมบูรณ์แน่นไม่ไปไหนแต่ทีเนี้ยเราลองนึกจินตนาการว่าเวลามีรถวิ่งผ่านไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันวันละหมื่นคันวันละหมื่นคันความสึกหรอมันเกิดขึ้นได้ง่ายในเรื่องของการแก้ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับฝาท่อผมมองว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบมากกว่านะครับจริงๆถ้าเขามีการ service หรือมีการ maintenance ให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีมาตรฐานมีความถูกต้องและก็ปลอดภัยต่อผู้สัญจรไปมาเนี่ยผมคิดว่าปัญหาประเด็นพวกนี้มันอาจจะไม่เกิดได้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอตามสกู๊ปข่าวหรือตามคลิปข่าวมันก็เกิดเนื่องจากมันอยู่ในสภาพที่พังไปแล้วเสื่อมไปแล้วนะครับพร้อมที่จะกระเด็นขึ้นมาพร้อมที่จะหลุดได้บทบาทที่น่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาส่วนใหญ่เป็นเจ้าของหน่วยงานที่ดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน่วยงานเขามีแผนหรือมีการกำหนดการตรวจสอบหรือตรวจอายุตรวจสภาพต่างๆให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นประเด็นอย่างที่เราเจอในเป็นข่าวนี้ก็ได้เรื่องฝาท่อครับผม
โอ้อยากให้ตรวจทุกเดือนจะดีกว่ามันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุประชาชนที่สัญจรไปมาจะได้ไม่ได้รับความเดือดร้อน